คดีของเราก่อนเลยแค่ะว่าแฟนของสองเรากลับด้วยค่ะอันนี้เร,เ,นเรื่องราวเป็นยังไงบ้างอ๋อเรื่องราวเป็นยังไงอันนี้อันนี้ต้องเรียนด้วยความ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 เป็นจริงตอนนี้เลยว่าไม่ได้ยังไม่ได้ตามเลยค่ะเพราะว่าตั้งแต่วันที่ท,ที่มีมีประเด็นวันนั้นเนี่ยคือพี่ๆนักข่าวหลายๆคนก็โทรหาหนิงหนิงก็ไม่ได้รับโทรศัพท์เพราะด้วยความที่ตอนนี้วุ่นกับการตัดละครเพื่อจะออกอากาศแล้วหนิงเองเป็นคนตัดละครเองด้วยใช่ไหมคะ ก็ยังวุ่นอยู่เพราะละครก็จะตัดวีคต่อวีคซึ่งหนิงก็จะบอกกับทุกคนว่าถ้าในส่วนของคดีเนี่ยไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ให้โทรหาทนายตั้มเลยเพราะทนายตั้มเขาก็ยีิบสี่ชั่วโมงอยู่แล้วจริงไ<า>ลำบากใจอะไรไหมคะในส่วนของหนิงใช่ป่ะคะไม่ไม่ไม่ได้ลำบากไม่ได้ลำบากใจเลยเลยอะ่ะคือเอาจริงๆถ้าสมมติว่าวันนี้ไม่ได้ออกมาแบบเจอพี่ๆพี่ๆไม่ได้ถามถึงหนิงก็ลืมไปแล้วว่ามีม,มีเรื่องตรงนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆมีอะไรให้หนิงต้องโฟกัสแล้วทํา ทำนวันนี้เยอะกว่าเยอะไหนจะละครออนแอร์<ม>ไหนจะธุรกิจใหม่ที่ทากับบุญอีกอะ<ม>ไรเงี้ย<ม>ค่ะจะรู้สึกยังว่ามันไม่จบไปสิ้นเพราะว่ามันมพูดันไปพูดันมาเนี่ยตรงนี้เราเหนื่อยกับมันไหมคือเอาว่ามันพอพอมันมีอะไรที่เราต้องทำ<ม>นะปัจจุบันเยอะมากนะตอนเนี้ยตัดละครธุรกิจที่ต้องดูแลพาร์ทเนอร์ชิพดูแลอะไรหลายอย่าง<ม>เรื่องนั้นมันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ตัวหนึงเอง มันมันไม่ได้เป็นพิวริตี้ที่ที่หนิงให้ความสําคัญเลยเคนียอบ้างไหมไม่ไม่เลยคือถ้าเนี่ยวันนี้ไม่ออกมาเจอไม่ได้ได้พี่พี่ไม่ได้ไม่ได้มาอัปเดตมาถามอะไรเงี้ยหนิงก็ไม่ได้เอาว่าไม่จําไม่ได้จริงจริงใช่ไมมีเมื่อทนายตั้งด้วยใช่ใช่แล้วจริงๆต้องบอกว่าพอเรามีทนายทนายแล้วก็ไม่ใช่ทนายแบบก็ทนายเก่งมากคนหนึ่งอะไรเงี้ยก็คือในส่วนของคดีหรือเรื่องกฎหมายก็ก็ให้ทนายเป็นคนจัดการดีกว่าก็คือโชคดีว่ามีทนาย ไม่ในส่วนของหนิงเองนะตอนนี้หมายเรียกหรืออะไรที่บ้านหนิงยังไม่มีเอกสารอะไรมาเลยค่ะขั้นตอนต่อไปมันคืออะไรของหนิงที่ที่เราจะต้องพูดเรื่องเรื่องมันจะยาวไปถึงไหนแล้วอันนี้ไม่ทราบเลยค่ะโดยโดยรายละเอียดนี่ก็ต้องเป็นเป็นเป็นทนายตั้มอย่างเดียวเลยค่ะทนาไปเราจะเลิกพูดถึงเขาหรือเปล่าจริงจริงหนิงก็ไม่ได้พูดถึงเขาตั้งนานแล้วนะคะแต่มันไม่ได้หนักใจสำหรับเราไม่เลยไม่เลยค่ะตี คือส่วนใหญ่อะไรก็แล้วแต่ที่มันมันใช้คําว่าคดีอ่ะมันก็ยืดเยื้อยาวนานอยู่แล้วแต่จะแค่ไหนก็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 ตามตามกระบวนการอะไรอย่างเงี้ยอ่าค่ะคือเอาจงจริงๆคือถ้าวันเนี้ยไม่เจอพี่พี่อ่ะประเด็นเนี้ยมันยังเป็นประเด็นที่มันยังไม่ได้อยู่ในหัวหนิเลยไงเพราะว่าวันเนี้ยละครออนคืนนี้เทปเพิ่งส่งไปเมื่อกี้นเองเลยอะคือมันมันมันมีอะไรที่มันต้องทำนะ นะต้องทําก่อนอะไรเงี้ยก็คือเอาตามลําดับความสําคัญค่ะทราบค่ะทราบก็คือทราบแล้วก็ก็คือแค่นั้นแล้วก็บอกว่าอ่ะเรามีทนายทนายจัดการเลยละกันนะคะอะไรเงี้ยเพราะอย่างทนายตั้มเองเขาก็จะมีทีมทํางานของเขาเลย่ะค่ะค่ะอ่าทำไมพักนี่พัวพันแต่คำว่าคดีกับลูกชายเราค่ะแล้วนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง ในส่วนของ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 เทมเองเนี่ยหนิต้องบอกว่าต้องต้องรอให้น,อน้องให้น,อน้องฟีอยู่นะคะแต่ตาหน,นิงเนี่ยสามารถพูดได้ในส่วนที่ว่าหนิงมั่นใจในเด็กคนนี้ซึ่งซึ่งอันนี้เป็นทางรู้จักการเก่าเป็นการสำคัญคือ,ค,อคือโดยดีเทลเนี่ยหนิงว่าอรอสักพักหนึ่งแล้วกันนะคะแต่ว่าในส่วนของของความรู้สึกที่ว่าอ่ะใครจะรู้สึกอะไรยังไงหนิงก็บอกว่า เด็กคนนี้เป็นเด็กกะตันยูจริงๆแล้วก็เป็นเด็กที่เป็นเด็กดีน้องน้องกังวลอะไรคือคือโดยดีเทลอ่ะเอาเป็นว่าหนิงไม่ขออนุญาตอนุญาตพูดถึงเรื่องตรงนี้ละกันห<ช>น,นิงจะพูดได้แค่คาเดียวว่าเอาว่าหนิงอยู่ในวงการบันเทิงเนาะห<ช>นิงเป็นผู้จัดละครมาเนี่ยทำงานมาจะสิบปีในในมุมของผู้จัดละครหนิงกล้าที่จะพูดคาว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กดีแล้วฝั่งฝั่งตัวตัวน้องเองน้องน้องชอกหรือน้อง กังวลเคลรียดอะไรอย่างไรเออกังวลไหมเหรอก็อาจจะอาจจะคิดในมุมว่าคนจะเข้าใจหรือเปล่าและจะเข้าใจในรูปแบบไหนหนิงก็จะบอกน้องว่าเออในในเรื่องของของสื่อหรือในเรื่องของการวิาพากษ์วิจารณ์<ะ>เราไม่สามารถที่จะไปไปควบคุมใครได้แล้วก็จะให้ใครเข้าใจ ในประเด็นที่เราต้องการให้เขาเข้าใจได้แต่ขอให้เชื่อมั่นในความเป็นคนดีและอยู่ในสภาวะของสิ่งที่ทำนะวันนี้ให้เป็นอย่างนี้ไปได้ตลอดอะไรก็แล้วแต่หนิงว่านะมันต้องให้ให้เวลาในการพิสูจน์ความดีอ่ะ อยู่ที่ไหนอ่ะมันก็คือดี <ả nh. S 2> ต่อให้บางคนจะไม่เข้าใจมันก็ต้องรอระยะเวลาคือดีมันก็คือดีอ่ะมันคือแค่นั้นเองแล้วหนิงก็มั่นใจในเด็กคนนี้ว่าเป็นเด็กดีค่ะจโตพี่หนิงเองจะมีการเข้าไปช่วยเหลือให้คำแคะนะนำก<อ>่อนอ๋อหนิงก็ช่วยดูแลตรงนี้อยู่ค่ะแต่ว่าในรายละเอียดก็อย่างที่บอกนะคะ่ะว่าว่ายังของอนุญาตแล้วกันนะคะ